คุ้ชมคะคือใช้เวลาสั้นแค่นั้นแต่ผิวหน้ากระจ่งางใสขึ้นจริงๆนะคะหลายๆคนก็กลัวว่าจะมีสารอันตรายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราท้าพิสูจน์เลยนะคะคุณผู้ชมเปรียบเทียบกันเลยระหว่างลิฟครีมของเรานะคะกับครีมทั่วๆไปตามท้องตลาดนะคะคุณผู้ชมหรือหลายๆคนเนี่ยสั่งจากอินเทอร์เน็ตคือต้องยอมรับว่าผู้หญิงเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องฝ้ากะจุดด่างดำหรือผิวหน้ามันไม่สว่างกระจ่งางใสอย่างที่เราต้องการเนี่ยเราก็จะพยายามหาทางออกแต่ทีนี้เนี่ยทางออกที่มันอันตรายมากๆคือคุณไปเลือกผลิตภัณฑ์ที่มน ที่มันอันตรายนะคะมีสารอันตรายกับผิวอย่างเช่นไฮโดรควินนอ e อันนี้คือสารต้องห้ามเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งหลายๆแบรนด์ในอินเทอร์นเน็ตเนี่ยบางทีเขาแอบใส่ลงไปไง<อ>เราไม่รู้ถูกไหมเพราะไม่มีอะไรมาพิสูจน์มีไม่มีอะไรมายืนยันได้ใช้แรกๆผิวหน้าก็ดีนะพี่แอนเคยเป็นใช่แล้วเนี่ย เพื่อนๆของเรานะในออฟฟิศเราเนี่ยแหละซื้อมาใช้เขาบอกเลยว่าครั้งแรกหุ้ยน้าดีมากประทับใจมากแต่พอใช้ต่อเนื่องไปปุ๊บสัปสัปดาห์หนึ่งหน้าเจ๊งประทับใจตอนแรกไงคุณผู้ชมแล้วเนี่ยนะคะเราทาพิสูจน์ให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยนี่คือครีมตามท้องตลาดทั่วๆไปที่เขาไม่ให้ใส่สารตัวนี้แล้วนะยังใส่ลงไปอีกนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมว่าจะมีสีตาลอยู่ขขอบ อันนี้อันตรายจริงๆเนี่ยออกมาแล้วแต่ว่าลิปครีมของเราคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ากระดาษยังขาวสะอาดเหมือนเดิมเนื้อครีมก็ยังเป็นเนื้อเดิมสีเดิมเลยนะคะปลอดภัยแน่นอนวันนี้เนี่ยเราก้าท้าพิสูจน์ขนาดนี้เพื่อยืนยันและที่สําคัญคุณวิกกี้อันนี้คืออะไรบ้างคะเป็นเซอร์ติฟิเคตอันนี้ก็เป็นเซอร์ติฟิเคตว่าส่วนผสมหลักของเราทุกอย่างเป็นสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆนะคะและทุกอย่างถูกกฎหมายปลอดภัยแน่นอนนี่เลยไม่มีส่วนผสมสารไฮโดรควโนนนะคะถูกต้องค่ะไม่ไม่มีสารสกัดอันตรายเลยแล้วก็มีใบรับรองจากแพทย์ิวหน ว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ใช้ได้ทุกสภาพผิวทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะคะจากสกินโนวาแล็บนั่นเองนะคะคุณวิกกี้ด้วยนะคะที่ทาครีมดีๆแบบนี้มาให้เรานะคะวันนี้สวยใสแล้วก็ผิวของคุณจะเปล่งประกายดุดออร่าดุดเพชรแล้วนะคะยังปลอดภัยด้วยแล้วต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณวิกกี้เองแต่เดิมก็เคยมีปัญหาผิวหน้าเช่นเดียวกันถูกต้องค่ะกิเหมือนผู้หญิงทุกคนคือเวลาอยู่กลางแจ้งเนี่ยผิวก็ จะโดนแสงแดดทำร้ายนะคะแสงไดทำร้ายนี่และอย่างคุณวิกกี้บอกแม้แต่ไฟเวลาถ่ายละครเองเนี่ยจะทำให้เกิดฟปรไฟจากละครไฟจากแสงคอมพิวเตอร์นะคะก็อันตรายนี่เห็นไหมคะยอมย้อนยอมเอารูปมาว์ให้ดูอันนี้ต้องขอบคุณคุณวิกกี้มากนะค่ะค่อนข้าแย่นะคะตอนนั้นอันอนใช้หน้าเป็นแบบนี้มีจุดฝ้ากระดำๆเยอะมากแต่เดี๋ยวให้คุณวิกกี้เช็ดดีกว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เชื่อว่าเออเธอไม่ได้เช็ด เครื่องสำอางอออให้ันูอันนี้คือคุณวิกกี้เนี่ยใช้มานานแค่ไหนแล้วคะคือตั้งแต่ทำนี่มาประมาณตั้งแต่ทํามาจริงๆแล้วตั้งแต่สูตรแรกจริงๆปรับมาเป็นปีนะคะเพราะว่าอยากจะได้สูตรที่เป็นธรรมชาติและใช้ได้เห็นผลจริงๆและปลอดภัยค่ะอันนี้คือเช็เครื่องสําอางออกหมดแล้วนะคะตายแล้วไม่เคยทำที่ไหนเลยนะเนี่ยผที่วหน้าดูใกล้ๆนี่คือใส่มากคือจุดจุดที่เห็นอยู่ในรูปบีฟอร์เนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้คือเลือนจางคือแทบมองไม่เห็นเลยทีเดียวนะคะเนี่ย เพื่อปกติถ้าเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ยต้องไปเลเซอร์หนักๆเลยนะคะใช่่ะไม่เอาเจ็บตัวเสียเงินด้วยวันนี้เ,ออเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างลิฟท์รีมดีกว่านะคะคุณผู้ชม แล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมขาต้องบอกว่าดาราเซเลบริตี้เมืองไทยใช้กันเยอะมากนะคะใช้แล้วก็ออกมารีวิวนะคะว่าใช้ดีจริงอันนี้ที่เถียวถามคุณวิกกี้นิดนึงว่าเราเอาไปให้เขาใช้หรือว่าเราแบบให้เขาโฆษณาให้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะก็จริงๆแล้วทุกคนนี้ที่ที่เห็นในรูปนี้นะคะ,ค,ะคือจริงๆเป็นเพื่อนนักแสดงจริงๆแล้วเขาก็ได้ใช้จริงๆเขาก็รู้สึกว่า ใช้แล้วหน้ากระจ่างใสใช้แล้วไม่แพ้แล้วหลายคนก็คือกลับมาอุดหนุนอีกหลายกระปุกเลยและอย่างคุณเบนเองนี่คือตอนท้องเองก็ใช่เหรอคะใช่ค่ะจริงๆบอกได้เลยว่าสําหรับคนท้องก็ใช้ได้เพราะหลายคนถามเข้ามาค่ะนอกจากผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ทุกสภาพผิวคนท้องก็ใช้ได้ด้วยอ่าและคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมว่าดาราใช้แล้วคนทั่วไปก็ใช้แล้วติดใจแล้วก็มารีวิวกันเยอะแยะเลยนะคะดังนั้นวันนี้อยากหน้าขาวใสดุดเพชรรีบเลยค่ะ ะะจะมาตอบโจทย์นะคะช่วยในเรื่องการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะรวมไปถึงลดเรือนจุดด่างดำเพื่อปรับผิวสีให้สว่างกระจา่างใสดุดมีออร่าและปรับสมดุลน,น้ำใต้ชั้นผิวนะคะทำให้ผิวชุ่มชื้นอิ่มน,น้ำค่ะและผลก็บการใช้นะคะคุณผู้ชมคืนแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าเนียนนุ่มชุ่มชื้นจนสัมผัสได้นะคะสองถึงสามสัปดาห์หลังจากนั้นปุ๊บผิวของคุณจะแลดูกระจา่างใสขึ้นดูขุมขนเล็กลงนะคะและพอหลังจากใช้ หกถึง8สัปดาห์เท่านั้นเองคุณผู้ชมจุดด่างดำที่กำลังเป็นปัญหากวนใจของคุณตอนนี้นะคะริ้วรอยต่างๆของคุณเนี่ยจะดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะคะผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังแล้วว่าปลอดภัยและอ่อนโยนค่ะผิวหน้าจะสว่างใสมีออร่าดุดเพชรเลยนะคะริ้วรอยลดลงภายใน6สัปดาห์เท่านั้นค่ะปลุกผิวเสียกันดีกว่านะคะคืนความสาวให้ใบหน้าสว่างด้วย